สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปสำหรับราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนขออภัยด้วยเนื่องจากผู้อ่านติดภารกิจ ครั้งนี้ก็เลยอ่านควบให้ 2 เดือนก่อนนะคะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ราศีมิถุนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าความรักทั่วไปโดยรวมของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ วันที่ประจำราศียึดตามแบบตะวันตกอยู่ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับ Facebook ข้อความความรัก อินสตาแกรม หินมงคลวัตถุมงคลสนใจชิ้นไหน ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดทั้งหมดทั้งมวลอยู่ใต้คลิป ขอบคุณที่ Support Channel เราเรื่อยมา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเช็คพลังงานราศีมิถุนกันหน่อยนะ ขอทราบพลังงานความรักราศีมิถุนนะคะ ความรักทั่วไปโดยรวมราศีมิถุนประจำเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ Main Energy คุณเป็น Hierophant คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติ คุณมีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพิธีกรรม แล้วนี่คือ Divine Timing นะคะ บางทีสิ่งดีๆที่คุณเฝ้ารอ มันน่าที่จะเป็น Perfect Timing ของคุณนะคะสำหรับเดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนี้ที่กำลังจะมาถึงแล้วก็มาถึงแล้วนี่แหละนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลย ไหนดูซิ คุณมีพลังแล้วก็แรงดึงดูดมากๆจริงๆนะในเดือนนี้นะคะ ราศีมิถุนการ์ดดีมากๆโดยเฉพาะ The Sun นะคะTwo of Cups ก็มาเห็นไหมล่ะ เอาละ ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นแผนระยะยาวที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมไว้ให้คุณนะคะ แผนระยะยาวมันเกิดจากการที่คุณทุ่มเทลงทุนลงแรงไปทั้งหมดทั้งมวลและในช่วง 2 เดือนนี้ถึงเวลาอันเหมาะสมนะคะ ที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่มีความสุขในเรื่องการงานร่ำรวยเงินทองชีวิตประสบความสำเร็จด้วยบอกเลย นะคะ เพราะการ์ดดีทุกใบทีเดียว ดังนั้นผู้อ่านไม่เห็น energy ของใครที่เคยทำร้ายคุณหรือเป็นประเด็นหนักๆกลับเข้ามา เพราะ energy คือตัวคุณบล็อกโดยธรรมชาติ โดยคุณไม่รู้ตัวด้วยนะคุณอาจจะเคยรู้สึกรอเขาอาจจะเคยรู้สึกถึงเขา แต่ตอนนี้มันหมด คุณมีความสุขกับตัวคุณเอง มีความสุขกับงาน แล้วคุณก็กำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะคะ สุขภาพก็ดีวันดีคืน พี่น้องบุตรบริวารก็ปรับความเข้าใจดีวันดีคืน มันก็เลยทำให้คุณลืมเรื่องคนนั้นไปเลยนะคะ แล้วผู้อ่านมองดูว่าคนคนนี้น่าที่จะส่องแล้วมองเห็นชีวิตของคุณเปลี่ยนไปด้วยกระวนกระวายเหมือนกันอยากที่จะกลับมาถามว่าจะได้รับการติดต่อไหมได้จากคนที่คุณเคยรอเคยรู้สึกต้องบอกว่าเคยนะเพราะตอนนี้ฝั่งคุณมันคือการเริ่มต้นใหม่มันไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องการเขาอยากให้เขากลับมาขนาดนั้น In the near future คุณมีเกณฑ์การตัดการบล็อกคนที่คุณไม่ต้องการในชีวิตอีกต่อไปแล้วหรือว่าการกลับมาของเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะช้าเกินไปเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ vice versa นะคะชาวส่องก็ใช้วิจารณญาณนะลูกนะแต่ไม่แนะนำให้ส่องเพราะไม่ตรงถ้าจะให้ตรงต้องดูกันแบบตัวต่อตัวนะคะชื่อนามสกุลกันไปเลยแต่ผู้อ่านจะไม่รับอ่านการ์ดนะขออภัยด้วยนะคะดังนั้นเราก็อ่านโดยรวมเพราะครอบครัวเราราศีมิถุนที่น่ารักน่ารักแล้วเป็นผู้ถูกกระทำก็มีเยอะต้องเข้าใจในมุมนั้นด้วยคนโสดอาจจะไม่โสดอีกแล้วน่าจะโสดมานานเกินกว่า9เดือนหรือ9ปีด้วยซ้ำนะบางคนเนี่ยเข้าวัยกลางคนแล้วด้วยนะคะที่ออกมาบอกว่าตัวคุณมีแรงดึงดูดค่อนข้างที่จะเยอะคุณจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดีมากๆแต่บอกเลยว่าอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติชาวยุโรปหรือชาวตะวันออกกลางนะคะเป็นคนที่หล่อและสวยบุคลิกหน้าตาดีทีเดียวนะคือหล่อสวยแหละมีพร้อมทุกอย่างในเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีความสดใสเป็นความรักที่ลงตัวนะเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจแล้วก็มี passion ต่อกันมากๆคือ อาจจะเจอกันแล้วรู้สึกปิ๊งปังกันตั้งแต่แรกเลยนะคะ Love at first sight นะคะความสัมพันธ์ก็พัฒนาค่อนข้างรวดเร็วอาจจะถึงขั้นมั่นหมายแล้วก็แต่งงานกันได้นะคะนั่นแหละคือเหตุผลว่าหลายๆท่านอาจจะตัดออกตัดคนเก่าออกแล้วก็เลือกคนใหม่เป็นรักครั้งใหม่ที่ดีนะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ Energy ไม้เท้าเต็มไปหมดเลยนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะแต่บอกเลยว่าอะไรที่ไม่ดีนะคะควีนไม้เท้าบล็อกหมดแน่นะคะซึ่งหวานมองดูว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ควรที่จะทำด้วยนะคะความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ไม่มีนะคะเหมือนคุณน่าที่จะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นคุยหรือว่าผ่านขั้นตอนความไม่ชัดเจนยุติปิดจบมาแล้วตอนนี้เหมือนคุณจะได้เจอคนคุยใหม่ซึ่งคนคนนี้เป็น Two of Cups ของคุณนะคะเป็นเนื้อคู่นะคะเข้ามาอาจจะในโซเชียลมีเดียในเว็บเดทที่คุณอยู่หรืออาจจะจากการเดินทางได้ด้วยนะคะเข้ามาเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาโชคชะตาของคุณที่จะได้เจอกัน Energy ก็ยังเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติชาวยุโรปแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ชอบฉันชอบคนไทยคุณก็จะได้คนไทยที่มีสไตล์ยุโรปนะคะการแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งหน้า การใช้ชีวิตนะจะไม่ได้เป็นไทยจ๋า 100% ซึ่งเป็นความแตกต่างแปลกใหม่แต่มันก็ทำให้คุณ happy นะเป็นคนหัวสมัยใหม่ด้วยไม่ใช่คนหัวเก่านะคะแต่ว่าเป็นคนที่ให้เกียรติคนคนมีคู่การ์ดแต่งงานขึ้นแล้วนะคะคุณมีเกณฑ์นะคะจะเข้าพิธีแต่งงานแบบถูกต้องเอกสารต่างๆเรื่องการย้ายที่อยู่เอกสารเรื่องรับรองบุตรเอกสารการแต่งงานนะคะจะผ่านฉลุยเลยหลังจากที่ติดขัดบ้างนะคะผ่านฉลุยเลยแต่ในอนาคตความเหนื่อยยากการต่อสู้การทุ่มเททั้งหมดระหว่างคุณกับคู่ของคุณ complete เลยสิ้นสุดนะคะแล้วก็คู่ของคุณน่ารักมากด้วยอะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยเขาจะพยายามคัดและเคลียร์ออกทำให้คุณสบายใจและมีความสุขคุณมีเกณฑ์การมีบุตรหลังแต่งงานทันทีนะคะคู่ของคุณอาจจะอยากมีบุตรทันทีก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวและอายุเยอะๆกันแล้วนะคะบุตรกับของคุณกับเขาเนี่ยจะเข้ากันได้ดีจะกลมเกลียวกันเหมือนเป็นครอบครัวเหมือนเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนทั้งคุณและเขานะแล้วก็มีเกณฑ์การได้ย้ายอยู่กันเป็นแบบเหมือนครอบครัวใหญ่ด้วยนะหลายๆท่านคู่ของคุณที่เขาเป็นชาวต่างชาติเขาอาจจะจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมให้บุตรของคุณแล้วก็ดูแล take care ชีวิตคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเป็นข่าวดีที่คุณจะได้รับต้อนรับในช่วงเดือนเกิดของคุณนั่นแหละนะคะเดือนมิถุนายนแหมอ่านแล้วก็รู้สึกมีความสุขจริงๆนะคะสำหรับ ราศีมิถุนนี้การ์ดค่อนข้างเคลียร์ไม่มีอะไรต้อง clarify เลยนั่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ คนโสดบอกไปแล้วนะคะว่าคุณจะได้เจอความรักได้เจอเนื้อคู่จริงๆด้วยแหละนะผ่านทางการเดินทางแล้วก็โซเชียลมีเดียแล้วก็อย่าลืมเช็ค scammer ด้วยนะคะ เป็นความรักที่ดีอ่ะที่จะคบกันไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยนะในที่ค่อนข้างชัดมากดูสิมั่นหมายแต่งงานพรหมลิขิตโชคชะตาให้ได้เจอกันแล้วกับ The Sun ของคุณนะคะดีใจด้วย อ่ะ Romance Angel เนี่ยจะบอกคุณว่า make the effort ทำความฝันของคุณให้เป็นจริงเคยฝันอะไรไว้นะคะเมื่อเนิ่นนานมาแล้วทำความฝันของคุณให้เป็นจริงนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่คุณอ่ะเคยใฝ่ฝันไว้ตั้งแต่เด็ก very soon ก็เร็วๆนี้แล้วนะคะรักแท้การสมรสชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นเนื้อคู่ที่ดีนะคะ support ชีวิตเราได้นะคะการอยู่เป็นครอบครัวอย่างมีความสุขนะหายเหนื่อยสักทีนะ express your love ค่ะก้าวต่อไปได้เลยเมื่อเวลานั้นมาถึงหรืออาจจะมาถึงแล้วนะคะอีกนิดนึงการรอคอยการเดินทางใครบางคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาก็กำลังจะเดินทางมาด้วยและหลังจากการเดินทางเนี้ยนะคะสิ้นสุดลงเมื่อได้เจอกันแล้วอ่ะอนาคตของคุณทั้งคู่จะไปอีกไกล จะถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายเลยทีเดียวเนี่ย Deception บอกว่าระมัดระวังด้วยว่าจะมีใครบางคนมาทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายใจในความสัมพันธ์ คนรอบข้างแล้วก็คนเดิมๆด้วยก็ขอให้ระมัดระวังเมื่อก้าวเดินแล้วก็อย่าได้หันหลังกลับนะคะ เอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ